สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Paa Muakdang กับคุณสาก็ดิ่งมาที่บ้านน้อยกลางสวนอีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ แต่มาวันนี้สิ่งที่แปลกไปจากวันจันทร์ที่แล้วที่ Paa Muakdang มาก็คือ ต้นไม้หน้าบ้าน ที่ Paa Muakdang พยายามตัดมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ มันถูกตัดจนเตียนเลย <laughs> มาคราวก่อน Paa Muakdang พยายามเลื่อยค่ะ เลื่อยกิ่งเลื่อยโคนต้นเลื่อยอยู่คนเดียวจอดจอด ปรากฏว่าข้างบ้านเขาออกมาถาม เธออยากจะเอาต้นไม้ต้นนั้นทิ้งใช่ไหม ฉันจะให้สามีฉันตัดให้โอเคหรือเปล่า Paa Muakdang ก็บอกว่าโอเค เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งนึกว่าเขาพูดเล่นค่ะเพื่อนๆ เขามาตัดให้จริงๆ เหลือแต่ตอเห็นไหมคะเพื่อนๆ เหลือแต่ตอ เขาเก็บกิ่งเก็บต้นไม้ไปทิ้งให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้ Paa Muakdang ก็แค่มาเขี่ยๆเกลี่ยๆหน้าดินแค่นั้นเองค่ะ Amazing ไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนบ้านฝรั่งมาตัดต้นไม้ให้เราค่ะ <laughs>
ไม่งั้นอาทิตย์นี้น้องต้องมาตัดจอดจอด
ตอนนี้ Paa Muakdang ก็เริ่มพอใจกับพื้นที่หน้าบ้านแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ สวนหน้าบ้านเริ่มเป็นสนามหญ้าแล้ว เริ่มมองเห็นตัวบ้านเด่นชัดขึ้นแล้วค่ะ เหลือต้นสนอยู่หน้าบ้านต้นหนึ่ง เอาไว้คิดอีกทีว่าจะตัดดีไหม ตอนนี้เราไปเคลียร์สวนหลังบ้านกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ จะเคลียร์หลังบ้านให้โล่งๆสักหน่อยค่ะ
อ่ะได้แล้วเดี๋ยวลิงไป จะถ่ายให้แค่นิดเดียวนะ นี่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 โอ้ยเอาลงต่ำก็หันแน่มันไม่คุ้มค่าไฟแหละ
<laughs> ดูท่าคุณลุงตัดหญ้าค่ะเพื่อนๆ ทำอะไรก็ไม่เป็นค่ะ ดูท่าสิน่ะ คนตัดอาจจะเป็นลมก่อนก็ได้ ดูแกว่งเครื่อง <laughs> โอ้ย สงสารจังเลยลุงเอ้ย ลุงแกเป็นลูกชายคนเล็กค่ะเพื่อนๆ เป็นคนในเมืองด้วย ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ไม่เคยตัดต้นไม้ ไม่เคยลุยสวน ทำอะไรไม่เป็นหรอกค่ะ แต่อยากจะทำ <laughs>
โอ้ยเฮียตัดไม่เป็นน่ะ แกว่งช้าๆสิ
<laughs> โอ้ยหนอ เขาอยากทำค่ะเพื่อนๆ แต่ทำไม่เป็นหรอก <laughs> ดูท่าสินะ โอ้ย จะเป็นลมก่อนละลุงเอ้ย น่าสงสาร <laughs>
ฟังเฮียดับเครื่องก่อน
สุดท้ายก็ไม่พ้นน้ำมือเมียหรอกค่ะเพื่อนๆ <laughs> สำหรับป้าหมวกแดง แค่ถางหญ้าแค่ตัดต้นไม้แค่นี้ เรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ สบายมาก สมัยเป็นเด็กทำนาทำสวนกับแม่ หนักกว่านี้เยอะค่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บค่ะเพื่อนๆ สนุกด้วยค่ะ เพลินๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้คุณลุงแกก็ยอมแพ้ละค่ะ ขอถือโทรศัพท์ยืนถ่ายรูปเมียดีกว่า แกว่างั้น <laughs> แกไม่เคยทำด้วยค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงก็ไม่อยากจะให้แกทำเท่าไหร่ กลัวไม้ดีดหูดีดตาเป็นอะไรขึ้นมาลำบากอีกค่ะ ให้แกยืนดูนั่งดูน่ะดีแล้ว สำหรับป้าหมวกแดงชิลค่ะเพื่อนๆ ปกติอยู่แต่ในครัวทุกวันแทบจะไม่โดนแดดเลย มาตัดหญ้าตัดต้นไม้ตากแดดซะบ้าง ผิวจะได้เป็นสีแทนจะได้สวยกว่าเก่า <laughs> อยากได้บ้านถูกๆที่ดินกว้างๆ ก็ต้องยอมเหนื่อยแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากได้บ้านสวยๆ ไม่อยากเหนื่อย ก็ต้องไปซื้อบ้านจัดสรร บ้านสำเร็จรูปที่เขาทำไว้ขายแบบ perfect แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่แบบนั้นที่ดินอาจจะแคบ แล้วเขาก็มักจะสร้างบ้านแบบติดๆกัน ซึ่งป้าหมวกแดงไม่ชอบค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงชอบแบบโล่งๆ กว้างๆ ได้ปลูกผักปลูกแตง ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เอา <laughs> คุณลุงซนอีกแล้ว ไปลากรถตัดหญ้าออกมาอีกแล้ว อยากโชว์ค่ะ อยากโชว์ <laughs> ให้คุณลุงแกโชว์หน่อยค่ะเพื่อนๆ แกอยากตัดหญ้า อยากมีส่วนร่วม อ้าว ดาริ่งโชว์โชว์ <laughs> เก่งจังเลย คนอะไรวะเนี่ย อุ้ย ตัดหญ้าก็เป็น ดูสิ แข็งแรงมากเลย ดูท่าเดินสิคะ อุ้ย แข็งแรง แข็งแรง <laughs> ไม่กล้าออกแดดด้วยนะคะเนี่ย ตัดอยู่แถวร่มๆ กลัวดำมั้ง <laughs> สงสัยต้องพาลุงแกนั่งพักแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ไม่งั้นจะซนไปเรื่อย ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวจะอุบิเหตุมีปัญหา กิ่งไม้กระเด็นโดนแข้งโดนขามาเป็นภาระอีกค่ะ <laughs> วันนี้ก็จะพาลุงแกนั่งกินข้าวตรงนี้ละค่ะเพื่อนๆ บ้านเราเองนั่งตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว ก็จะให้ลุงแกนอนพักสักงีบค่ะ ช่วงที่ลุงแกงีบ ป้าหมวกแดงก็เก็บกิ่งไม้ที่เราตัดออกมานะคะเพื่อนๆ เก็บไปแอบกองไว้นู่นแหละ ด้านหลังกะลาดนู่น แล้วค่อยคิดกันอีกทีว่าเราจะทำยังไงกันต่อ อาจจะต้องจ้างคนมาขนไปทิ้ง หรือไม่ก็กองไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็คงผุไปเองเนาะเพื่อนๆ <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ เผลอแป๊บเดียว บ่าย 3แล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เวลากลับไปเปิดร้านทำมาหากินแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ